สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเลย เบิ่งมื้อนี้ออกมาข้างนอก มาเฮ็ดหยัง มาเก็บผักนะคะ ไปเฮ็ดหยังกินคุณทราย บ่ทันได้เปลี่ยนผ้าหน้าแพรดอกข่อยนี่ เป็นแม่บ้านคักๆนะคะ เทิงเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแล้วก็ต้องมาใส่บ้านคือเก่าเนาะค่ะอ้าว เบิ่ง ภาพรกรุงรังสักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็สิว่าจั่งซี้ฝนก็ตกรินแย่ๆมุดทนค่ะโอ้ยจะแม่นเบิ่งเบิ่งหมากใหม่เขาก็เริ่มแดงละเดี๋ยวขอจิ เบิ่งทุกคน เห็นบ่ค่ะ นี่คือลูกพรุนนะคะ ขอเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจังไดแม่งขึ้นบ่โอ้โอ้โอ้น้ำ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 นี่คือลูกพรุนนะคะ จักสิเป็นจังไดดอกเบิ่งเบิ่ง ทุกคนคะ กรอบอร่อยนะคะไม่มีแมง ใช้ได้ ก็คือกินได้นั่นเองลูกเล็กแต่ว่าอร่อย ฝนก็ตกลำๆอยู่ทุกคนค่ะ อืม ป่ะสิ่งที่เราต้องการผัดอยู่ทั้งไต ตามมาค่ะ อยู่ใส่ห่มมันเนี่ย อืม นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ พระเอกของเรื่องนะคะ ก็คือ นาง กะเพราครึ่งโหระพาครึ่งของฝรั่งนี่เองเนาะ ข่อยก็สิมาเก็บอันนี้ล่ะทุกคนค่ะ ได้ตะกร้ามาแล้ว อืม ตัดสิคะจะเหลืออะไร อ่ะหือ โดยเฉพาะอันใดจอดอกจังสิทุกคน ผัดหอมหอม ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ บอกไว้เลยยิ่งตัดยิ่งแตก ผักอะไรบ่ไม่รู้ บางคนเนาะ ถ้าวันปีที่แล้วบ่เนาะเขาไปเที่ยวมา ก็ไปเห็นอยู่ในสวนเขาเจ้าเนาะค่ะ สวนดอกไม้บ่แม่นสวนอันนี้เด้ สวนย่างเล่นทุกคนค่ะ เขาเจ้าเราไปเฮ็ดเป็นไม้ประดับโอ้ยคนละย่างเวียนไปวนมาอยู่ บ่แม่นอย่างอื่นอยากเก็บ <laughs> อยากเก็บผักเขาเจ้า <laughs> มันบ่แม่นเฮียนเจ้าของแต่ว่าอยากเก็บผักเพิ่นคักบ่ยังวะ เบิ่งดูนี่ละใบเขาสิเหล่ๆนะคะทั้งใต้ สิเป็นจังซี่ นี่คือค่อยได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่พอเนาะ แต่ว่ากระตัดออกเขาก็แตกอีกนะคะทุกคน นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ ที่มันเกิดให้เรากินนะคะทุกคน อันนี้ บ่แม่นใบอันนั้นเด้อบ้านเฮาเด้อ นี่คือ เอาไปนึ่งใส่ปลาหรือว่าเวลาเฮาสิย่างปลา เอาไปยัดใส่นะคะกลิ่นเขาจะเป็นคือจังตะไคร้ ใบตะไคร้นะคะ เป็นของบ้านเขาบ่แม่นของบ้านเฮา มา เก็บเอาพวกนี้บาด ทุกคนค่ะ นี่เลย เอาดอกๆจังสีทุกคน หอมหอมคอยละมัก ตอนอาม่าบ่ทันได้ได้งามจังสี่เด้ ว่าง่ายโลดยังแบบว่าเป็นกระเรือกระลากอยู่ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มได้ปุ๋ยได้น้ำเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเริ่มใหญ่เต็มที่ เอาละทุกคน อืมได้เรียบร้อยแล้วไป ทำกับข้าวต่อค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ฮึบ สายฝนนะคะ เบิ่งทุกคนค่ะ ฝนยังตกแต่แฉะแฉะแฉะอยู่ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมพร้อมเนาะไปล้างเรียบร้อยนะคะทุกคน ถึงเป็นออร์แกนิกก็ตามนะคะ แต่ว่าฝุ่นละอองมันก็เยอะเนาะเราก็บ่รู้จักว่ามันอีหยังแน่นะมือก็สิไปล้างแล้ว อืมหอมหอมติดมือเลยเด้ หอมขนาดนะคะ นี่แหละ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบ่ได้เว้าเล่นฝนตกทุกคนค่ะบ่ได้เว้าเล่น อันนี้คือฝนตกกิลี สังเกตได้นะคะไม่โกหกกัน เนาะเอาละค่ะพี่น้องก่อนที่เราสิไปเฮ็ดกันนั้นเราก็มาทำความรู้จักเครื่องของที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะ มีหยังบ่ อืม นี่แหละค่ะ พริกกระเทียม ตำหยาบๆนะคะกระเทียมค่ะแล้วแต่สิตำละเอียดหรือหยาบนะคะ อันนี้เครื่องเคียงที่จะใส่เด้อค่ะก็มีหัวหอมใหญ่แล้วก็ถั่วแขกเด้อถั่วฟักยาวบ้านเฮามันบ่มีเด้อค่ะทางนี้ นี่ก็คือน้ำมันหอยนะคะสองช้อนโต๊ะเนาะกับซีอิ๊วจักประมาณสักสองหยดนะคะซีอิ๊วดำนะคะ นี่คือพระเอกของเรื่องนะคะ นี่คือโหระพาครึ่งนะคะแล้วก็กระเพราครึ่งเนาะ ก็คือกะเพราบ้านเขานั่นเองนะคะกะเพราเลบ้านเขาเนาะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราจะทำก็คือหมูสามชั้นละละละนะคะทุกคนค่ะอืม เขาไม่ชั้นแต่เราเป็นชั้นๆเลย <laughs> นะโอเคนะคะนี่แหละค่ะ อุปกรณ์การใช้งานนะคะเครื่องเคียงทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะคะเนื้อสดๆเครื่องเคียงก็สดๆทั้งนั้นนะคะออกจากแข็งบ้างเป็นบางอย่าง <laughs> เพราะว่าอยู่ทางนี้เก็บสดแบบอย่างแน่นหนาบ่ได้นะคะอย่างเก่งกินได้อยู่ สามสี่ มื้อนอกนั้นก็ขึ้นเน่านะส่วนนี้ก็คือเราเข้าฟิตนะคะ เอ่อว่าง่ายๆโหลดพริกนี่มุ้ยซื้อมาแต่ละเทือนี่เนาะค่ะซื้อมาแล้วก็ปิดผลแล้วก็เขาส่งฟิตนะแต่วันนี้ก็คือได้พิสูจน์แล้วนะคะทุกคนอ่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าจ้า มาค่ะก่อนอื่นก็เอาน้ำมันลงนะคะแล้วแต่ผู้มัก สี่ใบนะคะ สองใบน่าจะไม่พอเพราะแฟนชอบมากอ่ะแตกแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เปลือกไข่กับยะทิมเด้อค่ะประโยชน์เขาหลายพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจาก เฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วนะคะเฮาก็เอาน้ำมันออกหน่อยนึงก็ได้หรือว่าบ่ต้องเอาออกก็ได้นะคะแต่สำหรับสาวสว่างไม่เอาออกนะคะมุ้ยไม่ไม่เอาออกแน่นอน หมูลงไปเลยค่ะ เราไม่พอแต่โอ้ยแฟน ที่เอาหมูลงไปทอด ให้กรอบเลยนะคะทุกคน กรณีตัวนั้นก็คือแขออกมาเฮ็ดลาบ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ พริกแล้วแต่นะคะผู้ใดมักเผ็ดก็คือเอาใส่เผ็ดแต่ว่าบ้านหลังนี้มีผู้ชายกินด้วย พอกระเทียมกับพริกเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็เริ่มจัดเลยค่ะทุกคนค่ะ คืออะไร สิ่งแรกที่ต้องเอาลงก็คือ ตัวนี้นะคะ ถั่วเอาลงเลยค่ะทุกคน ไม่รอนะคะ หอมต้องเอาลงที่หลังด้วยจ้ะ เพราะว่าหอมเป็นอะไรที่สุกง่ายมาก พอเริ่มสีเขาเปลี่ยนอังเอา พวก ซอสทุกอย่างเอาลงนะคะ ลงไปเลยค่ะปึ๊บ แม็กกี้ลงไปนะคะ ตัวนี้เติมเอาเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ต้องใส่ด้วยค่ะ น้ำจะเติมไม่เติมแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบของใครเนาะ หลังจากนั้น ก็เอาหอมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาสิแตกของเขาเองนะคะ หอมถ้าเขาสุกแล้ว สีสันนะคะทุกคนค่ะ คอยเติมน้ำค่ะ เพราะอะไรเดี๋ยวกระทะจะไหม้หม้อนะคะทุกคน ต้องให้มีน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ น่าจะเติมอีกสักนิดนึง เห็นบ่ค่ะ นี่คือเขาจะเป็น แบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะจักหน่อยนะคะ พอเขาผัด ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ระเหยเองเนาะค่ะน้ำ อืม สีสันได้เรื่องแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ก็ นี่เลยค่ะ ดอกนะคะ เอาลงไปสีเลย ออร์แกนิกนะคะล้างเรียบร้อยแล้ว อืม กลิ่นที่เตะจมูกแล้วทุกคนค่ะ น้ำเริ่มงวดลงแล้วเห็นบ่คะ ผัดกะเพราหมูสามชั้นนะคะทุกคน ง่ายๆ ชิมก็คือตัวนี้ อือหือ สักนิดหนึ่งนะคะ อืมรสชาติ ขนาดนี้ก็ว่าเผ็ดแล้วนะคะ คุณพ่อบ้านเดี๋ยวกินไม่ได้ เติมแม็กกี้นิดนึง เอาแล้ว ชอบกลิ่นมาก เอาละค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยดีกว่า ผัดกะเพราแห้งๆนะคะทุกคน อือหือ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ขอไข่ดาวสักสองใบนะคะดาวแต่ไม่เป็นดาวนะ เป็นอย่างอื่นไปแล้ว อือหือ ประกบไปเลย ทีนี้ก็ ใบกระเพราเรานะคะทุกคน ขาดบ่ได้นะคะ ต้องแต่งไปหน่อย นะคะทุกคนค่ะ อืม ดอกเขาโรยไปเลยค่ะ กินได้หมดเลยนะคะทุกคนค่ะ อืม สักจานไหมคะทุกคน ไข่ดาวก็หยอดแม็กกี้นิดนึงนะคะ จบข่าว โอ้โห วันนี้สามีรักหลงแน่นอนค่ะ จงรักจงหลงเลยนะคะทุกคนค่ะ กระเพราแห้งๆนะคะกับเราสามชั้น นะ จากสาวสว่างนะคะทุกคน แซ่บนำกันได้จ้า